เป็นการรอคิวนานที่สุดตั้งแต่เคยกินสุกี้มาเลยนะครับ ชั่วโมงกว่าได้นะครับ เงิน เป็นห่วง ทุกคนได้แล้วครับโอ้โหชื่อร้านโอ้โหนะก็ต้องโอ้โหตามนะครับแล้วดูตัวกุ้ง ตัวใหญ่มาก สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Millibell Channel นะครับ ช่องที่จะพาทุกคนไปเที่ยวไปกินของอร่อยๆ ไปมูในสไตล์เบลกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่รับชม อี พี แรกนะครับ เดี๋ยวยังไงฝากติดตาม อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเบลอยู่ที่สวนหลวงสแควร์นะครับ เดี๋ยวกำลังจะพาไปตะลุยกินของอร่อยๆที่บรรทัดทองกันนะครับ ตอนนี้เบลก็จอดรถไปที่นี่นะครับ มี list ทั้งหมดอยู่ที่ ห้า ร้านนะครับ เดี๋ยวยังไงลองติดตามกันดูนะครับ มีร้านไหนบ้างนะครับ ทุกคนครับบรรทัดทองนะครับ อยู่ในโซนจุฬาสามย่านนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งรวมร้านอาหารมากมายเลยนะครับด้วยความที่อยู่ในโซนมหาลัยนะครับ ราคาค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับ มีทั้งของคาวของหวานนะครับ street food บุฟเฟ่ต่างๆ มากมายเลยนะครับ ร้านแรกเลยนะครับที่เบลจะพาไปเลยนะครับ หมูสะเต๊ะนายซ้งนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าน้ำจิ้มนี่คือรสเด็ดมากเลยนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปติดตามกันเลยนะครับ ทุกคนครับหมูสะเต๊ะที่นี่นะครับราคาไม่แพงเลยนะครับ ก็ ไม้ละสิบบาทเองนะครับ แล้วก็มีขนมปังแผ่นละสิบบาทนะครับ จริงๆเขามีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยนะครับ รสชาติละหกสิบเจ็ดสิบนี่คือราคาดีมากนะครับ ก็สั่งไปแล้วนะครับ หมูสะเต๊ะสิบไม้นะครับ กับขนมปังนะครับ จริงๆเดี๋ยววันนี้มาลองท้องก่อนนะครับแล้วค่อยไปตะลุยอีกร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่อยากจะสั่งเยอะนะครับเดี๋ยวกลัวอิ่มก่อนนะครับ มาแล้วครับทุกคนอันนี้นะครับ หมูสะเต๊ะที่สั่งไว้นะครับ ก็น่ากินมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ ที่เป็นน้ำจิ้มถั่วนะครับ เราใช้เป็นถั่วตัดนะครับ แทนน้ำตาลนะครับ ก็จะได้ความหอมจากถั่วตัดด้วยนะครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มอาจาดนะครับ แล้วก็ขนมปังนะครับ ก็คือแบบกรอบๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะครับ คือต้องขอน้ำจิ้มเยอะๆเลยอ่ะ ต้อง ตักขึ้นมาแบบนี้เลย
เออ
น้ำจิ้มอร่อยมาก
มันเป็นยังไง
มันนัว เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็จบไปร้านหนึ่งกันนะครับก็ถือว่าลองท้องกันก่อนนะครับซึ่งหมูสะเต๊ะอร่อยมากแล้วก็เนื้อนุ่มมากคุ้มค่ากับราคามากเลยนะครับเเมนูก๋วยเตี๋ยวเรายังไม่ได้กินวันนี้นะครับเดี๋ยวรอบหน้าเรามาชิมกันนะครับเดี๋ยวร้านต่อไปนะครับเราไปเรียกน้ำย่อยกันนะครับชื่อร้านป้านีนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าร้านป้านีเนี่ยเขาขายอะไรกันนะครับ ถึงแล้วนะครับทุกคนร้านป้านีนะครับซึ่งก็เข้ามาในซอยสิบหกอะครับซอยจุฬาสิบหกแล้วก็เดินเข้ามานิดหน่อยนะครับอยู่ทางซ้ายมือจะอยู่ในตรอกเล็กๆนะครับก็เมื่อกี้สั่งเป็นกุ้งแช่น้ำปลาไปหนึ่งชุดนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับคนค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวลองสักครู่หนึ่ง ได้มาแล้วนะครับทุกคนก็เมื่อกี้คนค่อนข้างเยอะนะครับเลยเดินออกมาข้างนอกนิดนึงนะครับเมื่อกี้สั่งแบบว่ายำให้เลยอะครับเป็นแบบคลุกมาให้เลย นะครับพร้อมทานแล้วก็ที่ได้มาเป็นผักคะน้าเป็นพวกสะระแหน่เป็นแบบ เครื่องเคียงให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับ อืม อร่อย กุ้งสดมาก แล้วแบบแซ่บมากเป็นแบบว่ามีหอมเจียว กุ้งเขาแบบว่าเหมือนแช่น้ำปลามาแล้วมันกรุบๆอ่ะเด้งๆจริงๆต้องกินกับพวกผักอ่ะ แล้วก็เมื่อกี้ที่สั่งไปอะครับมันมีแบบที่ทำให้แล้วกับที่สั่งกลับบ้านเราสามารถสั่งแยกเป็นกลับบ้านได้ด้วยนะครับเพราะเขาจะแยกเป็นน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยให้ มีเมนูกุ้งเมนูหอยด้วยนะครับอันนี้เราสั่งแต่เมนูกุ้งมาแล้วดูตัวกุ้ง ตัวใหญ่มาก ไม่ชอบตรงที่ว่าเวลาเราแบบ สั่งแล้วอะกุ้งเขาแบบถอดที่แบบหางออกให้อะพร้อมกินเลย ไม่ชอบที่แบบต้องมาคายออกสะดวก
ให้เท่าไหร่
อันนี้เอาให้สิบเลย
โอ้
หมดแล้วทุกคน อร่อยมาก เดี๋ยวไปร้านต่อไปเลย ทุกคนครับร้านนี้ก็น่ากินเนี่ยมีแบบว่าปิ้งย่าง เป็นปลาหมึกนะครับ ทุกคนได้แล้วครับโอ้โหชื่อร้านโอ้โหนะก็ต้องโอ้โหตามนะครับจะอยู่ตรงสี่แยกนะครับจุฬาสิบหกนะครับแล้วก็นะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับเมื่อกี้สั่งเป็นน้ำจิ้มแบบไม่เผ็ดมากนะครับเพราะว่าน้ำจิ้มเมื่อกี้ดูแบบแซ่บมากเดี๋ยวว่าจะเผ็ดไม่ไหว อืม ดี ปลาหมึกแบบสดมาก เขาจะมีหนวดสองแบบอะครับอันนี้เป็นหนวดแบบ หมึกกล้วยกับหมึกสายอันนี้หมึกกล้วย หนวดมันจะเล็กๆแต่ถ้าใครชอบแบบว่า เต็มคำเลยก็ใช้หมึกสายเป็นแบบว่าใหญ่ๆหน่อย
ให้กี่คะแนนครับ
ให้เก้า
โอ้โห
ช่วงที่เรามาถ่ายก็มีตลาดเทมาร์เก็ตพอดีนะครับแล้วก็เมื่อกี้เพจมาสั่งน้ำมะม่วงกิน อืม มะม่วงมากเลยมะม่วงมะม่วง
ได้ไหม
อืม สดชื่น ตอนนี้ก็ไม่มีใครไม่รู้จักสุกี้หม่าล่าแล้วครับซึ่งบรรทัดทองนะครับก็มีร้านสุกี้หม่าล่าเจ้าดังอยู่ร้านหนึ่งนะครับชื่ออาจี้สุกี้นะครับ
ไม่ใช่
ชื่ออี้จาสุกี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูคิวด้านในนะครับว่าคิวยาวหรือเปล่านะครับ ได้คิวที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าอีกสี่สิบแปดคิว
อีกสี่สิบแปดคิว
รอดีไหม รอหรือไม่รอ
รอ
เอ หนึ่งสี่แปดอยู่ไหมครับหนึ่งสี่แปด
ที่เราแล้ว
เอ หนึ่งสี่เก้าอยู่ไหมครับหนึ่งสี่เก้า
นี่ ผมไว้กับกระดูกหมู
เหมือนกันครับ น้ำซุปสองอย่างผสมกันจะอร่อยมากเลยครับจะเป็นน้ำซุปหม่าล่ากับน้ำซุปกระดูกหมู อืมลืมน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเขาปรุงมาให้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง คือเมื่อกี้เครื่องเยอะมากเหมือน อืม เป็นถั่วแล้วก็แบบเผ็ดๆหวานๆ อืม อร่อย ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับสุกี้อีจานะครับเป็นการรอคิวนานที่สุดตั้งแต่เคยกินสุกี้มาเลยนะครับชั่วโมงกว่าได้นะครับก็จริงๆยังไม่อิ่มเลยนะครับเดี๋ยวว่าจะไปหาอะไรอร่อยอีกสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันแถวๆนี้นะครับว่ามีอะไรอร่อยๆบ้างนะครับ ได้แล้วครับทุกคนก๋วยเตี๋ยวล้งเล้งครับได้เป็นมิชลินไกด์ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับว่าร้านเป็นยังไงนะครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวจะอร่อยไหมนะครับด้านในครับ เมื่อกี้เราก็สั่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าลองชิมกันดูนะครับว่าเป็นไงกันบ้างครับ วันนี้เป็นหนังปลานะครับสูตรของทางร้านนะครับ ก็คือมีความ กรอบมากๆนะครับแล้วก็น่ากินมากๆเลยนะครับทุกคนได้แล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟต้มยำแห้งนะครับเดี๋ยวมาลองชิมกันเลยนะครับ คือเส้นนี่คือแบบเหนียวนุ่ม จะอร่อยไหม เส้นแบบหอมมาก หอมกระเทียมด้วยแล้วก็นุ่มๆกรุบๆ เด้งๆแล้วคือแบบได้กลิ่นปลาเลยอะอร่อย จริงๆเขาบอกว่าต้องกินเกี๊ยวปลาเลยนะ เกี๊ยวปลาเขาแบบ เด็ด อืม เดี๋ยวลองชิมเกาเหลานะครับทุกคน ซดน้ำซุปก่อน อืม เป็นเกาเหลาน้ำใสแบบ เบาๆแล้วก็แบบกินกับลูกชิ้น อันนี้เป็นบะหมี่ต้มยำแห้งนะครับ เป่าทำไม หนุบหนุบเหนียวเหนียว เมนูนี้คือดีครับ โอเคครับทุกคนอย่างนั้นเดี๋ยวเบลขอตัวทานก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูต่อไปว่าร้านไหนนะครับที่เราจะไปกันนะครับ อิ่มมากตอนนี้
ไหวไหม
ถ้าไม่ไหวจะเรียกว่าตะลุยได้ไหมตอนนี้แต่ก็น่าจะไหวอยู่นะคะก็เรายังขาดขนมหวานอยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปหาขนมหวานอร่อยอร่อยทานกันนะครับ ทุกคนครับตอนนี้ก็อยู่ร้านไอติมแล้วนะครับชื่อซอสตาเล่นะครับที่ search จากในเน็ตมานะครับให้ความรู้สึกเหมือนแบบอยู่ที่อังกฤษเลยนะมีความเป็นวินเทจหน่อยๆซึ่งจริงๆเคยไปไหมไม่เคยไป เขาให้ชิมเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราไปลองชิมกันดูนะครับว่าอะไรอร่อยบ้างครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวขอเลือกเป็น เยอะมากเลยเอาเป็นสตรอเบอรี่ดูก่อน หวานๆแล้วก็เป็นแบบกลิ่นสตรอเบอรี่ เราขอชิมเอ่อบอนดี้พี
บอนดี้
เขาเป็นเนยถั่ว ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยนะครับ อืม เงิน เป็นหอม กลิ่นสตรอเบอรี่หอมอะไรเงี้ยครับ ไอติมเขาเป็นเหมือนเป็นสไตล์แบบ เป็นเจลาโต้อะครับมันก็จะมีความ เนียนๆนุ่มๆอีกอันหนึ่งเดี๋ยวขอชิมอันนี้ดูก่อน อันนี้ชื่อบลอนดี้ครับ peanut butter นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ใส่เป็นสกู๊ปแบบนี้มาแล้วเขาก็จะมีเป็นเหมือนแบบ คุกกี้แบบนี้มาให้ด้วยนะครับ อืมแต่อันนี้ไม่หวานมากอันนี้ไม่หวานมาก ก็เหมือนเราจะกินแบบ กินเนยถั่วกับแยมสตรอเบอรี่อารมณ์เนี้ยครับได้ feel เลย อร่อย งั้นเดี๋ยวขอตัวไปทานไอติมก่อนนะครับเดี๋ยว ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการตะลุยกินย่านบรรทัดทองนะครับซึ่งที่นี่ค่อนข้างจะจบในที่เดียวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวานนะครับหรือว่าถ้าใครอยากตามมาแบบเบลนะครับก็อยากให้จัดสรรเวลาด้วยนะครับเพราะว่าบางร้านเนี่ยต้องจองคิวค่อนข้างนานนะครับหรือว่าอาจจะจองคิวก่อนนะครับหรือว่าบางร้านนะครับ อาจจะต้องแบบว่ามาตอนเช้านะครับ หรือว่าเปิดตอนเย็นนะครับ ลอง search ดูก่อนนะครับ
ชอบร้านไหนมากสุดครับ
ถ้าชอบจริงๆก็ เอ่อเอาเลือกที่ร้านที่เราไปชิมวันนี้เลยละกันนะครับ ก็จะเลือกป้านีละกันนะครับ เพราะว่าป้านีเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกุ้งเขาสดนะครับ แล้วก็บรรยากาศคือเป็นแนวแบบว่าสบายๆแล้วก็น้ำจิ้มถึงมากนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาลองชิมกันดูนะครับ หรือว่ายังไงก็อยากฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หรือว่าถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ยังไงคืนนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ หลับฝันดีนะครับ บ๊ายบายครับ